สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับ ลาฮักแพงมาแล้ว กินหยังน้อเงียบๆกินหยังเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ กิน หนูซื้อบักขามดองมากินค่ะ
บักขามดอง
บักม่วง
เออ
ชีวิตค่ะ บ่หนูบ่อิ่ม
นั่น
อ้อ หนูบ่ซื่น
บ่ซื่นมันบ่ซื่นพี่น้องต้องกินแนวซื่นๆก่อน ตอนนี้อีหลากำลังสิไป
ไป อั่น ให้แม่ติ๋มหัดโจทย์ใหม่ให้ค่ะ โจทย์ใหม่จากครูปอ
อืม
เพิ่นสั่งมาว่าอั่น
แต่ว่ายังเป็นความลับอยู่
แม่นค่ะอันนี้บ่ทันเปิด้เผยค่ะ
โอ เออ เอาเด้อพี่น้องเด้อโจทย์ใหม่มาอีกแล้วอีหลาครับ
คันผู้ใดอยากรู้ต้องซื้อบัตรเข้ากลุ่มค่ะ วันที่สิบสองฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ด
นั่นติล่ะเออ
จ้า
โจทย์ใหม่มาอีกแล้วฮักแพง
อุ้ยคือได้ตุ๊กตาแล้วค่ะ
อุ้ยป่าได้บางวิทย์บาทสี่สิบบาทไม่ได้จักตัว
สวัสดีค่ะ
มือไหนมือหือ
มืดตึ๊ดตือ
อุ้ย มัน ไม่ เมื่อย
คือมืดแท้
โอ้ย แม่ว่าให้น้องบอก แม่ว่าให้น้องบอก ไปไปล่ะ
โอ้ ติดแล้วไฟ ติดแล้วไฟ ไฟติดแล้ว
แม่นำอะไรหนูจะซื้อมาพัดลมมันทั้งรถตู้มาไว้
ขออนุญาตคลิป ก่อน
เวลาหนูมาเรียนลำซีเปิดสอง ถ้าเป็นพัดลมมันตัวน้อยๆนะพกพาบ่ค่ะพกพา แต่ว่าใหญ่กว่านี้อยู่ค่ะ แม่นค่ะ
ไม่รู้อ่ะ หนูไปกินตำบักหุ่งมา
บ่ทันแล้วนั่นเจ้าเมื่อกี้เนี่ยข้าวปุ้น
เออมันมีข้าวปุ้น
ไม่ทันแล้ว
หมดแล้วเรียบร้อย
น้ำยาเบิดแล้วเหลือแต่ข้าวปุ้น <coughs> เพิ่นได้โจทย์ใหม่เลยแต่ว่าบ่ทันเปิดเผยว่าเพลงหยังพี่น้องครับ ถ้าฟังเอาครับพี่น้อง ตอนนั้นเพิ่นมาหาแม่ติ๋ม เพื่อว่าสิได้เทศน์ให้เนาะ
<laughs> เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวเจอกัน
หนูกลับมาวันที่สิบหกนู่น
ไปไส
แต่วันที่สิบสอง ตอนเช้า วันนี้วันที่เก้า
เมื่อไสล่ะเมื่ออุบลติ
ใช่แล้ว
งานหยังล่ะบัดนี้
ไปงานบวชไปเป็นเจ้าภาพก่อน
โอ้อีหลาสิไปบวช
ไปสอบเว้ย
นี่ครับ สิไปบวชชีล่ะครับ
หนาเนี่ยนี่บวชพระค่ะ ไปก่อน <laughs> จืบระวังนะ
ตะหลิว ครับผม
เอา รู้ว่าตามเนี่ยจะไม่จะ ไม่แม่จะ เก็บข้ามให้ แต่ว่าหมู่บ้านนี่ หงทองคะนองลำ เลิศมาก ชื่นชม
ดูสิอาปากร้องอ่ะแต่ว่ามันบ่ทันแม่นแม่ไปเบิ่งในคลิปเด้อค่ะผู้ใดอัดคลิปไว้
มีมีจังหวะที่อันนั้นเยินมา
หนูแบบว่าสิขึ้นสิขึ้นไหมค่ะแต่ว่ามันบ่ทันถือหลายรอบอยู่ค่ะ
เออเออแต่ว่ามันบ่ทันแม่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาหงทองคะนองรับมาขึ้น ครั้งแรกใช่ไหม
แม่นค่ะครั้งแรกที่ขึ้น
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่เอาไปเตย
งงเลย บ่ได้คิดว่าหนูสิเอามาเตยเลยงงเลยเมื่อคืนนี้
แม่ปอเป็นเป็นเพลงโจทย์ของแม่ปอค่ะ แม่ปอส่งเพลงมาให้เทละมือเทละมือ
เป็นแม่อยู่แล้วถือใจแล้วอยู่
เอาเอาลำเพิ่นจะเล่นใจจังหน่อยมันกัน
เอาลำเพิ่นจะเล่นใจ มื้อแรกนี่ต้องไป ต้องไปเช็คซาวด์มีเสียงกับแม่นี่มื้อแลง
อย่าเอาแบบอัน อย่าอ่อนอีหยังก่ออย่าเอาอีหยังแบบอีหยังก่อมาว่านไหม
อย่าเอาอีแมบนะอีแมบบ่เอา
แม่
<laughs> เอาอีแมบบ่เอานะ
พยายาม พยายามลูกพยายาม
แล้วพ่อ
ละพ่อแต่เปิดผ้ากัง ละพ่อแต่เปิดผ้ากัง
ลาพ่อแต่เปิดผ้ากัง เห็นแฟนนางหน้าเวที ลายาสลีลาลาย มาออกลาย นอใส เตย ว่าแล้วกองนำเลยอย่ามี ยัง
เราไปขึ้นฉาก
เปิดผ้ากังเห็นไฟแจ้งสว่างตามื้อนี้สาวน้อยสิพา
ยายจอมสวด
ลำเพลินเจริญใจ ซ้ายขวาหน้าลำโพงเตรียมพร้อมเลาะขอบสังกะสีอ้อมให้พร้อมกันมา ไวๆผู้นั่งอยู่กลางผู้ยืนทางหลังให้เตรียมออกท่า ผู้สาวสำเล็กผู้บ่าวสำน้อยเตรียมออกลีลา เกลุกเกลับตั้งท่ายับย้อนเตรียมฟอนออกท่าพร้อมกันแล้วสิว่า เอาเอาเอาไป ฟอนเขาใส่สมมาพ่อข้าวแล้วข้าวแล้วสิล่ำเกี่ยวเกี่ยวกายสิล่ำกายเกี่ยวก้อนสิล่ำย้ายก่อนฟอนย้อนเกี่ยวเกี่ยวพันบาทนี่นั่นให้เหลืองแนวอยู่ในที่เป็นลีลาลำเพิ่นเซินกันเบิ่งเด้นอ บาทนี้พอแล้วฟังว่าสมควรแล้วควรแล้วหอดบาดมวนโฮเซลกองตีตุ้มเติงตุ้มเตอละเตอเตอตุ้มเตินหมอลำเพิ่นมวนเฮามาเล่งเจ้าใส่เสียงเป็นสำเนียงละเสียงสั่งตามลมเป็นสำเนียงละเสียงสั่งนำลมกล่อมทุกท่านผู้ชมทางไลฟ์สดก็ดีสำหรับหน้าเวทีเอาบัดนี้มาฮอ อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไปกัน อันตอนเนื้องเนียวบ่แม่นนี่ลูกเนื่องเนียว เออเดี๋ยวแม่สิเก็บเข้ามาเอาว่าไปว่าไป มันมัน
โยย้อนออกวาดลวดลายโยย้อนออกวาดลวดลายลำเพลินเจริญใจมาฟ้อนใส่คนซาม่วนอย่างเก่าอีสานเฮานี่ล่ะนะ
โยย้อนออกวัด
ม่วนอย่างเก่าอีสานเฮานี่ล่ะนะก็ย้อนละแม่เพิ่นว่าอานี่ลีลาลำเพลินในใจสะเวินสะเดิดอยู่ไม่สางม่วนกันอยู่บ่จางบ่ไหววางวังเศร้า ทั้งย้อนทั้งดาวมาฮอนเอากระดอเมื่อเกี่ยวกันเขามางานตะงึดตะงอซึ่งเห่าจังบ่เคยพอยามฟ้อนรอเสียงกองย้อนส่วนว่ายามลำลอลำลองบาแซงห้องออกเชิดมาฟ้อนเจิดมวนลายเป็นลวยลายยายยามสลาบ้งพ่อบรรตงคงสะบัดลัดกันผู้ยามฟ้อนยามฟ้อนผู้ยามฟ้อนยามฟ้อนผู้ยามฟ้อน ฝากให้อ่อนซ้อนลีลาวาทาออกสินฝากนำเสียงพินเสียงแคนกล่อมแฟนหมอลำฝากผลงานสาวหน่อยเพจบ้านแพงในเด้อผู้ไทยทำลามมิตรหมอแคนและแฟนหมอลำสายวัฒนธรรมอีสานเฮาเก่าก่อนฝากน้ำทาฟอนบาดเวลาจวนมาจอมอสิได้ลำเพลินเดินต่อสายเตยกะรอจอหน้าลำโพงเตรียมตั้งท่าทานิทานสิพาเอามาเชื่อมโยงว่าแล้ว
นิทานสีพา เตรียมตั้งท่าทานิทานสีพา
ท่า เตรียมตั้งท่าทานิทาน
นิทาน เตรียมเตรียมตั้งท่าทา
เตรียมตั้งท่าทานิทานสิพา
ท่าทานิทานสีพา ถ้าพาเนี่ยมันจะออกจมูก
นิทานสิพา
นิทานสีพาเอ อนั่นแหละลูก
เตรียมตั้งท่าทานิทานสิพาเอามา
นิทานนิทานนิทานสีพา
นิทาน นิทาน
นิทานสีพา นิ
เตรียมตั้งท่าทานิทานสิพา
ทาทานิทานสีพา เอามาเชื่อมโยง
เตรียมตั้งท่าทานิทานสิพา
นิทานสีพาเอามาเชื่อมโยง
เอามาเชื่อมโยง